กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกทุกท่าน มาพบมาเจอกันช่วงบ่ายๆ หลังจากแอดวิไลนะครับพาแม่บ้านไปอบรม ปศุสัตว์เพิ่งกลับมานะครับ บ้านนี้ก็เลยหาเวียกให้แม่บ้านนะครับ
แอดวิไลมีแต่ขี่
ล้างรถ ล้างรถ
แอดวิไลมีแต่ขี่
ฮะ
ล่างว่าเป็น
บ่อ๋อ แม่บ้านว่าแอดวิไลมีแต่เป็นคนขับล้างว่าเป็นนะครับ ที่แรกว่าจะเอาไปอัดฉีดนะครับ เอฟ ซี ก็เลยเบิ่งท้องฟ้าแล้ว ย่านฝนห้ำก็ทอกันก็เลยบ่เอาไปเขาอัดฉีดนะครับเนี่ยบรรยากาศท้องฟ้า นะครับเหมือนฝนจะตกนะครับคุณพ่อคุณแม่ อ่าก็อยากให้ตกอยู่นะครับ อยากให้ตกอยู่ นะครับพืชพันธุ์ธัญญาหารจะได้อุดมสมบูรณ์ นะครับตอนนี้มะม่วงออกดอกนะครับ อ่ามะม่วงจะได้เป็นลูกเป็นหมากนะครับคุณพ่อคุณแม่
มีผู้ล่างอัดสีให้อยู่สักว่า
อ่า นี่ครับ บรรยากาศเอาช่วงบ่ายๆครับแอดวิไลนะครับมีตัวเลขแนวทางนะครับคนนอนทุ่งมาฝากนะครับ
มันนอนเด้อคนมัน
อ่า น่าเสียดายนะครับงวดที่ผ่านมามาตั้งแต่เหล็กวิ่งนะครับ อ่าชุดจับคู่เฉียดฉิวนะครับเจ็ดแปดก็มีนะครับ อ่าเจ็ดแปดก็มีนะครับแนวทางแตกสามเจ็ดเจ็ดนะครับน่าเสียดาย มาเฉพาะตั้งแต่เหล็กวิ่งนะครับชุดจับคู่ถือว่า อ่าถ้าแม่นภาษาอีสานก็เอิ้นว่าขนแตกโพ <laughs> นะครับเฉียดฉิวมากเลยนะครับอืม อ่าตอนนี้นะครับแม่บ้านล่างรถเดี๋ยวแอดวิไลจะเอาให้เบิ้ง อ่าทะเบียนรถแอดวิไลนะครับ แม่บ้านจัดแล้วนะครับนี่ งวดนี้นะครับเนี่ย สามหกหกเจ็ดเนี่ยแม่บ้านจัดแล้วเด้อครับ แม่บ้านจัดลอตเตอรี่แล้ว พาเพิ่นไปอบรม นะครับมีพ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่มาพอดีแม่บ้านจัดแล้ว เพิ่นว่าเพิ่นฝันฝัน อ่า เพิ่นฝันเกี่ยวรถอีดำเพิ่นว่านะครับเพิ่นก็เลยซื้อแล้วแม่บ้านนะครับ บ่รู้ว่าเพิ่นฝันยังไงนะครับเพิ่นยังบ่บอก เพิ่นว่าบ่บอกว่าซั่นอยากซื้อซื้อรถว่าซั่น เพิ่นจัดแล้วนะครับ อ่า บ่รู้ว่าเพิ่นฝันจังไดนะครับอ่าแต่ว่าแม่บ้านจัดแล้วเด้อครับสามหกหกเจ็ด อ่าทะเบียนรถแอดวิไลนะครับ แม่บ้านซื้อแล้ว อ่าล่างล่างเดียวสิให้ค่าล่างรถ อ่า นะครับ
สิบบาทบอก
อ่ามาเบิ่งน้ำกันนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับช่วงพูดคุยกันอยู่นี่นะครับอ่าเฮาบ่ต้องไปซีเรียสอีหยังหลายนะครับช่วงพูดคุยกันอยู่นี่คุณพ่อคุณแม่คงจะเตรียม สมุดปากกาไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับกลับมาจาก ไปอบรมปศุสัตว์นะครับกับพึ่งกลับมา อ่าไปน้ำกันนะครับประมาณ อ่าถึงสิบคนมาไปอบรมน้ำกัน สิบเอ็ดคนพอดีนะครับ อ่า นี่เป็นตัวเลขแนวทางนะครับ ของคนนอนทุ่งงวดที่ผ่านมานะครับ คุณพ่อคุณแม่ อ่า รวมทั้งเบิดบอกเกือบร้อยบ่ อ่า รวมทั้งหมดเก้าสิบคนนะครับ ที่เกษตรอำเภอ นะครับ แม่บ้านเพราะว่าเก้าสิบกว่าคน เพราะว่ากับมีบางหมู่บ้านที่ อ่าเพิ่นบ่ไปนะครับ ตามปกติจะประมาณร้อยกว่าคน แต่มีบางหมู่บ้านเพิ่นบ่ไปนะครับ อันนี้เป็นตัวเลขแนวทางครับงวดที่ผ่านมานะครับ คุณพ่อคุณแม่น่าเสียดาย แนวทางแตก สามเจ็ดเจ็ดนะครับสามเจ็ดเจ็ด อ่าวิ่งเจ็ดกับแปดแนวทางบนล่างนะครับเจ็ดสามมีคุณพ่อคุณแม่ เจ็ดแปดมีหกเจ็ดมีเจ็ดสี่มีเจ็ดสองมี น่าเสียดาย ถ้าบ่เบิ้ลแอดวิไลบอกเลยว่า อาจจะเป็นสามเจ็ดหรืออาจจะเป็นเจ็ดแปด อ่าหกเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดสี่นี่เป็นไปได้นะครับ เอฟ ซี เพราะว่า อ่ามันมาเลขเบิ้ลนะครับก็เลย เสียดายมากนะครับถามว่างั้นนะครับ แนวทางของคนนอนทุ่งแตกแน่นอนนะครับ อ่านี่คืองวดที่ผ่านมานะครับ คุณพ่อคุณแม่ เอางวดนี้เข้ามาเบิ่งกันนะครับ คนนอนทุ่งนะครับ งวดนี้ อ่ามาเบิ่งตัวเลขแนวทางน้ำกัน อ่าคนนอนทุ่งนะครับ งวดนี้นะครับเลขวิ่งยังเป็นตัวเก่าตัวเดิม อ่า กับว่าแม่นว่าถือว่าตัวเก่าตัวเดิมครับเจ็ดยังอยู่นะครับ เอาวิ่ง วิ่ง เจ็ดกับสองครับ อ่าเจ็ดยังอยู่เด้อคุณพ่อคุณแม่เจ็ดกับสอง แต่ว่าสองมาแทนที่แปดนะครับงวดที่ผ่านมาวิ่งเจ็ดกับแปด งวดนี้ได้เจ็ดกับสองนะครับคุณพ่อคุณแม่ได้เจ็ดกับสอง ครับแนวทางจะเป็นบนบวกล่างนะครับคุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดี อ่าบนบวกล่างนะครับ บนบวกล่าง แนวทางบนบวกล่าง เบิ่งให้ดีเด้อคุณพ่อคุณแม่ อ่าครับวิ่งเจ็ดกับสองจับคู่ครับ เริ่มจากคู่แรกครับ หกหนึ่ง เจ็ดสอง แปดสาม เจ็ดหนึ่ง หนึ่งสอง สองสาม ต่อไปครับ แปดสอง เขียนตามเลยคุณพ่อคุณแม่ครับ แปดหนึ่ง แล้วก็หกสองนี่คือสุดสุดท้ายนะครับมีทั้งเบิร์ดเก่าชุด อ่ะคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอกันเลยเดี๋ยวแอดวิไลจะให้แคปหน้าจอทั้งของเก่าของใหม่งวดที่ผ่านมา น่าเสียดายนะครับเสาเข่าเฉพาะเลขวิ่งนะครับคุณพ่อคุณแม่ อ่ามาเฉพาะเลขวิ่งนะครับ อ่าอยากมีอาการล่มแน่เด้อคุณพ่อคุณแม่ เอาครับแคปหน้าจอไว้นะครับนี่คือคนนอนทุ่ง อ่ามือนี้วันที่ ยี่สิบสี่ครับ อ่าเดี๋ยวแอดวิไลลงวันที่ให้ อ่าสรุปให้วันที่ สรุปวันที่ยี่สิบสี่ครับ เดี๋ยวมาคอยมาเบิ่งตัววงกลมนะครับวันที่ อ่ายี่สิบสี่นะครับนี่คือหลักฐานการลงแนวทางครับกพ หกแปด อ่านี่คือมือสรุปนะครับ อ่ามาเบิ่งตัววงกลมกันเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่ อ่าคนนอนทุ่งวงกลมไปที่นะครับงวดนี้วงกลมให้แค่สามคู่เด้อคุณพ่อคุณแม่ อ่าคู่แรกครับเจ็ดสอง เจ็ดสองเด้อคุณพ่อคุณแม่ เจ็ดหนึ่ง แล้วก็แปดสองครับ วงกลมให้แค่สามคู่เด้อคุณพ่อคุณแม่แนวทางเป็นบนล่าง เจ็ดสองเจ็ดหนึ่งแปดสอง ที่เหลือนะครับหกหนึ่งแปดสามหนึ่งสอง สองสามแปดหนึ่งหกสองเหลือหกชุด หากคุณพ่อคุณแม่มักสอบก็สามารถจัดได้คือเขาเหมือนเดิม ครับแนวทางคนนอนทุ่งครับฝากแชร์ไป ให้กำลังแรงใจคนนอนทุ่งนะครับ ขอกราบขอบคุณขอบคุณคนนอนทุ่งนะครับที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้แอดวิไลได้นำเสนออยู่ตลอดนะครับ ก่อนอื่นบ่ธรรมดานะครับ เอฟ ซี ที่ติดตามเป็นขาประจำ เอฟ ซี ประจำเพิ่นห้างวดติดผ่านมาแล้วนะครับสำหรับคนนอนทุ่ง นะครับช่วงนี้ก็ถือว่า แนวทางแต่ละสำนักยังโมนิ่งนะครับเนื่องจาก เลขนะครับสองงวดติดนะครับมีการเบิ้ลเลยนะครับเจ็ดศูนย์ศูนย์ สามเจ็ดเจ็ดถือว่าหักประกาศเซียนพ่อสมควร คลิปนี้แอดวิไลจะจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไปอยู่ดีไม่แห้งเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ